คุณผู้ชมครับวันนี้ช่วงเวลา 11 นาฬิกา 11 โมงเช้านะครับในห้องแถลงข่าวของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดของเราก็มีการแถลงข่าวเปิดตัว
ตัวนักฟุตบอลต่างชาติคนใหม่ของเมืองโอยูรอฟสกี้
นักเตะใหม่ชาวเคนยานะครับ
เฮดโค้ชของเมืองเกดหัวใจครับ
นั่นก็คือเอริกโจฮาน่าโอมองดี้นะฮะเป็นนักเตะทีมชาติเคนยาอายุ
และปรบมือต้อนรับนักฟุตบอลต่างชาติคนล่าสุดครับชาวเคนยาเอริกโอมอนดี้
27 ปีละครับคุณผู้ชมนี่ย้ายมาจากลีกเบลเยียมนะครับหลังจากที่แฟนคลับกิเลนผยองของเราหลายต่อหลายคนรอคอยการเสริมทัพของนักเตะต่างชาติคนใหม่ที่อาจจะมาแทนที่วิลเลียมพอฟวันนี้ก็ได้ทราบกันแล้วนะฮะหลังจากที่ทายผิดทายถูกกันเต็มเลยละครับแอดก็เห็นใน Facebook ของแฟนคลับเนี่ยโอ้โหจิ้มเป็นคนนู้นคนนี้คนนั้นนะฮะหรือน้องนักข่าวโทรมาขอข้อมูลเต็มไปหมดเลยแอดก็ไม่สามารถตอบได้นะครับก็ต้องขออภัยน้องๆนักข่าวหลายต่อหลายคนด้วยนะครับที่ไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้เลยนะฮะ <laughs> ก็รอมาเฉลยเอาตอนที่แถลงข่าวก็แล้วกันนะฮะเอริกนะฮะฝึกซ้อมกับสโมสรเมืองทองของเรามาสักพักที่แคมป์กิเลวาเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมสักเท่าไหร่นะครับเพราะเจ้าตัวได้ฝึกซ้อมกับเพื่อนแล้วก็ได้เจอกับโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้มาแล้วครับนี่คือเจ้าตัวตรงดิกมาจากแคมป์กิเลวาเล่พร้อมโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้เพื่อมาแถลงข่าวต่อหน้าพี่ๆสื่อมวลชนนั่นเองล่ะครับก็ถือเป็นนักเตะต่างชาติรายที่ 6 ของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับไล่ตั้งแต่ฮงนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะในตำแหน่งเซนเตอร์นี่ก็สามารถเล่นเป็นโควต้าเอเชียได้ด้วยนะครับลูคัสโฮชาในตำแหน่งเซนเตอร์ด้วยเช่นกันนะครับรายที่ 2 รายที่ 3 เยสเปอร์นิวโฮมนะฮะเป็นโควต้าอาเซียนนะครับตามต่อมาด้วยซาดอมีซเยฟก็สามารถเล่นในโควต้าเอเชียได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็กองหน้าอย่างเฮนรี่ฮานิเยนะครับเอริกก็เข้ามาเป็นนักเตะรายที่ 6 นักเตะต่างชาติของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดของเรานั่นเองล่ะครับตามคอนเซปต์ของสโมสรเมืองทองนะครับโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้เน้นคนรุ่นใหม่ในการทำทีมนะครับเพราะฉะนั้นอายุของนักเตะก็จะมีผลสำคัญสำหรับการทำทีมของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ด้วยเช่นกันนะครับเอริกเองก็พูดในคลิป interview ของสโมสรเมืองทองของเราไปว่าเขาถนัดตำแหน่งตัวรุกก็ผู้เล่นหมายเลข10นั่นแหละครับคล้ายๆกับซาดอร์มีไซเยฟแต่ว่าเขาสามารถถ่างไปเล่นริมเส้นซ้ายขวาได้ด้วยนั่นเองล่ะครับเอาง่ายๆก็คือเล่นคล้ายๆกับวิลเลียมพ็อปนั่นแหละครับอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวยังไงแฟนคลับกิเลนผยองของเราอดใจรอได้วันที่ 30 กรกฎาคมนี้คาดว่าเจ้าตัวจะได้ลงสนามในเกมฟุตบอลการกุศลระหว่างทีมเมืองทองกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดอย่างแน่นอนนั่นเองล่ะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปฟังบทสัมภาษณ์สั้นๆเล็กๆน้อยๆของฝ่ายบริหารอย่างพี่เป้รณฤทธิ์ซื่อวาจาแล้วก็เอริกกันนะครับ
สัญญา เดี๋ยวแป๊บนึงครับจำมาริโอได้ไหมครับ
สำหรับโควต้าไทยลีกปีนี้5+1 เรากำลังพิจารณาว่าเราจะใช้เต็มหรือไม่ แต่ สำหรับการมาของอีริกโยฮันน่านี่คือการที่มาเติมเต็มในสิ่งที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้เรามีผู้เล่น ในโครงสร้างที่เราต้องการนะครับ ก็ตอบปรัชญาของสโมสรนะครับ เราต้องการเล่นฟุตบอลที่สนุกตื่นเต้นเล่นฟุตบอลเกมรุก นะครับ ในสไตล์ของที่โค้ชชอบอยู่แล้วนะครับเขาว่าเขาจะไปเติมเต็มตรงส่วนนั้นนะครับ
ได้บอกถึง วิธีการเล่นของบอลลีกบ้านเราไปบ้างหรือยังครับโค้ช
เขาได้ดูครับเขาได้ดูจริงๆแล้วก็ ต้องขอโทษสื่อมวลชนด้วยเพราะว่าจริงๆแล้ว อีริกเนี่ยซ้อมอยู่กับทีมการเข้าแคมป์ที่กิรินวัลเล่ที่เขาใหญ่นะครับเขามีเวลาได้คุ้นเคยกับเพื่อนร่วมทีมคุ้นเคยกับโค้ชอยู่แล้วนะครับก่อนที่จะเปิดตัวในวันนี้ครับ
เป็นการกลับมาใช้แอฟริกันอีกครั้งหนึ่งทำไมถึงกลับมาใช้ครับ หลังจากยาย่าดันโจแล้วก็คริสเตียนควาคูครับพี่
คงเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าครับก็จริงๆแล้วเราก็มองหานักเตะที่มีความแข็งแกร่งมีความรวดเร็วอยู่แล้วนะครับมีเทคนิค ชั้นสูงอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าโอกาสยังไม่ลงตัวแค่นั้นเองเราก็หวังจะความตื่นเต้นในที่อดีตที่เราเคยเห็นอาจจะกลับมานะครับเชื่อมั่นว่าเราจะกลับมาตื่นเต้นแบบนั้นกับการมาของอีริกโยฮาน่าครับ
ครับ
พี่เป้จะมีการเสริมทีมอีกไหมครับหลังจากนี้แล้วก็เป้าหมายของทีมในฤดูกาลนี้
ครับก็อย่างที่เห็นนะครับเราใช้โควต้าเนี่ย ยังไม่เต็มนะครับยังเหลือ1โควต้าต่างชาติยังเหลือ ผู้เล่นไทย ตำแหน่ง2ตำแหน่งที่เรากำลังมองอยู่นะครับก็คงอาจจะมีข่าวในเร็วนี้นะครับตอนนี้ขอพิจารณาก่อนว่าทางโค้ชเพียงพอที่จะใช้4+1หรือจะมีโควต้าที่5ที่จะเป็นโอกาสของทีมครับ
ครับ
เป้าหมายของเมืองทองฤดูกาลนี้
ก็ท้าทายครับเราท้าทายกับทุกตำแหน่งทุกรางวัลทุกถ้วยรางวัลครับ ก็อย่างที่อีริกได้พูดนะครับว่าเขาอยากเห็นเมืองทองที่ไปได้ไกลกว่าแบบที่จบที่4ปีแล้วเขาเชื่อมั่นว่าเรามีทีมที่ดีผมก็เชื่อทีมเราแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมมากถ้าเทียบกับเมื่อซีซั่นที่แล้ว
ครับถามเอริกครับได้ฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วคุณภาพของเพื่อนร่วมทีมเป็นยังไงบ้าง
You have trained with the teammate since Kylian Valley, and what do you think about them?
Yeah.
What about the quality?
I think the quality is really, really good. I think the players do what the coach wants, and it's a good feeling. I've been there with them for some days, and I've watched the training also. It's a very good team. Yeah, exciting one also. Yeah.
ก็หลังจากที่เขาได้ฝึกซ้อมกับเพื่อนมา 2-3 วันที่กิเลนวัลเล่นะครับเขารู้สึกว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคนมีคุณภาพที่ดีมากในการเป็นนักเตะแล้วก็ทุกคนตอบสนองต่อโค้ชตอบสนองต่อแท็กติกได้ดีแล้วก็เขารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ร่วมงานกับทุกๆคนครับผม
ครับทำไมเอริกถึงเลือกหมายเลข19ครับ
Why do you choose the number 19?
Because it shows everywhere. Like last year I played in Belgium, and I had number 19, and I didn't play so much in this team, but I had the number 19. So it's something that I have fire in me. Like I want to do this number 19. I want to do something with it. So amazing. So that's why I chose number 19. Yeah.
ก็ในฤดูกาลก่อนที่เขาเล่นอยู่ที่ลีกที่นู่นนะครับแล้วเขาเป็น 19 เป็นเบอร์เก่าของเขาด้วย แล้วเขาต้องการที่จะสืบสานความเป็นเบอร์ 19 ของเราเนี่ยทำผลงานไว้ได้ดีมากๆ เขาต้องการที่จะสืบสานตรงนั้น แล้วก็ทำผลงานส่วนตัวให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยครับผม
I'm attacking player. Also, I like to play on the left, on the right, but I prefer more direct on the left. Yeah.
เขาถนัดที่จะเล่นแผงเกมรุกทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าทางซ้ายทางขวาหรือว่าตรงกลาง แต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการเล่นแล้วก็ถนัดมากที่สุดอาจจะเป็นทางด้านซ้ายของสนามครับ
ทำไมถึงเลือกเมืองทองครับ แล้วก็ตั้งเป้าหมายส่วนตัว แล้วก็เป้าหมายกับทีมไว้ว่ายังไงบ้างครับ
Why do you use Muangthong United and what is your target with the team?
I choose Muangthong United because when the interest came out, when my agent and everything came close, I felt good about this moment of coming to Muangthong United. Also, Muangthong is a top team. I know from few years ago, Muangthong won the league unbeaten. So this is something that excites you. And my target for this season is, as I said, we have 3 trophies to play for. And at the end of the year, if we have 1 trophy or 2 trophies, yeah, this is the can be the best also. Help the team, score goals and be a good person around the team. Yeah, this is the thing.
ก็เขาตัดสินใจไม่ยากเลยอย่างที่เขาเคยบอกไปแล้วครับว่าตั้งแต่มี offer เข้ามาเขาก็ตัดสินใจที่จะมาทันที เขาติดตามทีมมาตั้งเนิ่นนานอยู่แล้ว เขารู้ว่าทีมเมืองทองเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็เป้าหมายของเขาคือเขาต้องการเราลงเล่น 3 ถ้วยในปีนี้เขาต้องการคว้ารางความสำเร็จมาให้ได้มากที่สุด แล้วก็มีส่วนร่วมกับทีมช่วยทีมให้มีเก็บชัยชนะให้ได้ทุกเกมครับ
พี่เป้แอบบอกนะครับว่าการเสริมทัพอาจจะยังมีเซอร์ไพรส์อีกสักคน 2 คนนะฮะ คิดว่าปีนี้นะครับโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้น่าจะมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งเพิ่มมากกว่าซีซั่นก่อนๆ เขาสามารถมีทีมคุณภาพที่สามารถไปต่อกรกับบิ๊กทีมของไทยลีกได้ดีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ให้กำลังใจโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้แล้วก็หวังว่าแฟนคลับกิเลนผยองของเราจะชื่นชอบเอริก รับเอริกเข้าไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจ ก็เดี๋ยวทัวร์นาเมนต์ที่แฟนคลับกิเลนผยองสามารถตามมาให้กำลังใจ แล้วก็ตามชมการถ่ายทอดสดได้ก็คือวันที่ 30 กรกฎาคมนี้ณสนามธันเดอร์โดมนะฮะ เราจะลงสนามในฟุตบอลการกุศลกับทีม True Bangkok United ช่วงเวลา 18:30 น.เคลียร์ตัวเองให้ว่างนะครับวันที่ 30 แล้วมาดูฟอร์มการเล่นของเอกนิษฐ์ปัญญา เอริก โรนัน แล้วก็ฮงนะฮะว่าจะตื่นตาตื่นใจมากน้อยแค่ไหนนั่นเองล่ะครับ